สวัสดีครับพบกับผมมันพินแล้วก็ Channel feelthai ใน YouTube ครับวันนี้ กินของหรูครับ ถือว่าเป็นข้าวกล่องที่หรูมากอยู่ที่เซเว่นนะครับ ตรง อาเขต3นะครับ ก็สถานีขนส่ง ของจังหวัดเชียงใหม่เขานะครับตอนนี้ก็ประมาณเกือบตีหนึ่งแล้ว นะอันนี้มีข้าวหน้าเป็ดย่าง Four Season ตา CP นะครับ Four Season Grilled Duck with Rice นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองชิมกันนะครับน้ำหนัก320กรัมราคา700เอ้ยไม่ใช่75บาทครับพูดผิดไปเดี๋ยวจะตกใจ นะฮะก็มาชมกันครับ นี่ครับซองมาอย่างนี้แล้วก็ มีเสียงเด็กแว้นผ่านไปนะครับ มีข้าวแล้วก็มีเป็ดอยู่ตรงนี้นะครับเขาใช้วิธีเจาะรูแล้วก็ เวฟมานะครับ เดี๋ยวมาชิมกัน นี่ครับ ดูแล้วก็ข้าวนี่ โอเคครับเม็ดเรียงกันสวยนะครับแล้วก็ ไม่แฉะ นะครับแล้วก็ไม่นิ่มเกินไปโอ้ร่วงตรงนี้ นี่เนื้อเป็ดครับ ก็เป็นเป็ดตรงนี้จะมันเยอะหน่อยหนึ่ง เป็นเป็ดที่มันเยอะนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ น้ำจะเป็นลักษณะคล้ายเป็น น้ำซอสนะครับโบเกรวี่นะครับ ผักนะครับผักยังเขียวอยู่แต่ว่าน่าจะมีความนิ่มอยู่ นะ จากการเวฟจากอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวขอชิมน้ำหน่อย หอมกลิ่นพะโล้มากครับแต่จะออกรสหวานนะฮะจะออกรสหวาน น่าจะทำเอาใจคนกรุงเทพ นะเป็นปัดมาแช่น้ำนี้หวานกว่า พวกเป็ด MK หวานกว่าอะไรพวกนั้นนะฮะ ยิ่งเป็ดย่างพวกนี้เป็นสไตล์กวางตุ้งนะฮะ เขาบอกเลยเป็นเป็ดย่างเนาะข้าวหน้าเป็ดย่าง Four Seasons นะฮะ เพราะถ้าเป็ดพะโล้นี่ออกจะทางจะจิ๋วมากกว่า ลองชิมผักก่อนนะครับ ผักนิ่มอร่อย ของข้าวกินกับเป็ดแล้ว อันนี้แบบแห้งก่อนนะ อร่อย แต่ว่าหวานไป ผมจะไม่ค่อยทานอะไรหวานๆเพราะว่าไม่ค่อยชอบ ต้องบอกก่อนเรื่องคือเรื่องรสชาตินี้ก็ต้องบอกตามตรงนะ เพราะเป็นเรื่องอะไรที่ เขาบอกว่าเรื่องอาหารเรื่องศาสนาเรื่องการเมืองเนี่ยมันคุยกันไม่ได้หรอกนะ แล้วก็ เวลาผมรีวิวอาหารเนี่ยผมจะ พยายามให้เห็น ลักษณะหน้าตาของอาหารนะครับลักษณะองค์ประกอบเนี่ย จริงๆแล้วคุณก็ตัดสินใจเองนะ เวลาคนเดินทางเนี่ยไปไหนเราก็จะซื้ออะไรอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นเมนูที่เปลี่ยนบรรยากาศได้ครับ ราคา75 บาทค่อนข้างสูงนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะกินขึ้นมาจริงๆอ่ะตีหนึ่งอย่างเงี้ย อย่างตอนนี้ตีหนึ่ง แล้ว ไม่รู้จะกินข้าวหน้าเป็ดที่ไหนก็อันนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับ ก็ ผมไม่ได้ถ่ายเห็นหน้าเห็นตาตัวเองเพราะ ตัวผมเองอ่ะมันไม่มีความหมายอะไรกับเป็ดตัวนี้ไอ อาหารตรงนี้เลย ถ้าถามว่าเอาผมชอบไหมไม่ชอบไม่ชอบหรือต้องมาทำท่าทางว่า อร่อยไม่อร่อยอะไรเงี้ยผมก็ คือคุณดูแล้วก็ตัดสินใจเนาะเพราะว่าเรื่องรสชาติเนี่ยมันเป็นเรื่องของแต่ละคนบางคนก็ชอบหวาน ผมไม่กินหวานเนี่ยผมก็จะบอกว่าผมไม่กินหวานนะฮะ หอมนี่หอมนะครับนะ บางคนที่ตามผมกินเนี่ยจะรู้สึกว่า ผมเป็นโรคอย่างหนึ่งคือผมกินกับเปลือง <laughs> ทานข้าวน้อย กินข้าวนี่ work มาก จะ ใครยังไม่อิ่มนะซื้อปลากระป๋องมากินกับข้าวร้อนๆนะโอ้โหน่าใช้ได้เลย หรือว่าทำมั่งดีกว่า ผมจัดการต่อครับ ถ้าให้เทียบ ไอเมนูเดียวกันเนี่ยเจ้าเดียวกันเนี่ย มันมีอีกอย่างคือผมรีวิวไปคลิปนึง เป็นบะหมี่ <coughs> บะหมี่หน้าเป็ดย่างโฟร์ซีซั่นอันนั้น ผมว่าเข้ากันมากกว่า นะฮะ ผมชอบนั้นมากกว่าข้าวหน้าเป็ดนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็ ทานได้ครับ สำหรับใครที่อยากกินข้าวหน้าเป็ดกลางดึกอันนี้ก็เป็นทางเลือก พบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube FWELTHAI ครับ อย่าลืมสมัครสมาชิกแล้วก็แชร์คลิปไปให้เพื่อนๆนะครับผ่านทางไลน์ผ่านอะไรก็ได้ นะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำต่อ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ